ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ ราคาเบาๆครับ หลักสิบหลักร้อยครับ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้หน้าไม้สวยๆเลยครับ นี่คัดขึ้นมาสวยมากครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาพอเลี้ยงได้นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่ สิบสี่นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับไปรษณีย์เปิดทำการอยู่นะครับ สามารถจัดส่งได้ครับ ค่าจัดส่งก็มาเหมา ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางเซอร์วิสให้นะครับ ค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากกระถางแรกๆครับ ราคาก็เบาๆนะครับ หน้าไม้สวยๆครับนี่ ราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวแป๊บครับขยับไม้นิดนึง อ้าวนี่มาทางนี้ครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับ นี่มณีจันทร์ชุดนี้เป็นไม้ผมผ่าเองนะครับ หน้าไม้คัดมาสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึงอ่าโอเคครับ อ่านี่ไม้สวยๆนะครับนี่ มณีจันทร์นะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่ไม้ไม่ได้เผือกนะครับมีสีเขียวมานะครับ ไม้โตนะครับนี่ ราคากระถางละห้าสิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งนะครับ อันนี้ห้าสิบบาทนะครับกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ราคากระถาง ละห้าสิบบาทครับไซส์กระถางสี่นะครับมณีจันทร์นะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่มณีจันทร์ครับ ไม้คัดมาเลยครับนี่สวยๆนะครับห้าสิบบาทครับ อันนี้จะสีเขียวหน่อยนะครับนี่ จะไม่ค่อยด่างเยอะนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับกระถางละห้าสิบบาทครับมณีจันทร์ชุดนี้ครับ สามกระถางนะครับนี่กระถางละห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ราคาก็เบาๆครับห้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับนี่ ไซส์กระถางห้านะครับนี่ อันนี้หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้ขอราคา เก้าสิบ บาทครับมณีจันทร์นะครับเป็นไม้ต่างชาติชอบอยู่นะครับ นี่ดูหน้าไม้ผมได้นะครับ สวยนะครับนี่ขอ เก้าสิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ด่างนะครับนี่สวยนะครับนี่ขอราคากระถางละห้าสิบ บาทครับไซส์กระถางสี่นะครับนี่ใครชอบไม้ด่างๆไปป้ายครับชุดนี้ครับห้าสิบ บาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้สวยนะครับนี่ พุทธคุณนะครับนี่พุทธคุณชุดนี้ก็เหลือน้อยแล้วครับเหลืออยู่สี่กระถางนะครับ พุทธคุณนะครับนี่ไซส์กระถางสี่นะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับนี่กระถางที่หนึ่งครับห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับ อ้าวมาต่อทีนี้ครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆครับ ราคาเบาๆครับห้าสิบบาทครับ นี่กระถางที่สามนะครับนี่พุทธคุณนะครับหน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคากระถางละห้าสิบบาทกระถางที่สามและกระถางที่สี่นะครับนี่มีทั้งหมดสี่กระถางนะครับ ไซส์กระถางสี่นะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับพุทธคุณนะครับเป็นไม้ชิ้นผ่าผมนะครับ พุทธคุณนะครับนี่โอเคนะครับเอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ พุทธคุณนะครับอยู่ในไซส์กระถาง ห้านะครับนี่สวยนะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่มีสองราคานะครับ พุทธคุณนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับอันนี้ไซส์แบบกระถางห้านะครับ เป็นไม้ใหญ่นะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับนี่ ราคาไม่แพงครับมีไซส์ ย่อมลงมาไซส์ใหญ่นะครับนี่ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับพุทธคุณแล้วก็มา Sunset Sky นะครับนี่ Sunset Sky ครับอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับห้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบบาทกระถางที่สองครับเป็นไม้ไซส์กระถางสี่นะครับห้าสิบบาทครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจกระถางใหญ่นะครับนี่ตรงนี้เลยครับนี่ ใหญ่กว่านะครับนี่ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ Sunset Sky นะครับนี่มีสองราคาสองอย่างนะครับนี่ มีห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น อุทยานหลวงนะครับ แต่เป็นอุทยานหลวงหน้าส้มนะครับนี่สวยนะครับนี่หายากนะครับนี่ หน้าส้มนะครับนี่เขาเรียกหน้าส้มนะครับ สวยนะครับ อุทยานหลวงไซส์กระถางห้านะครับ อันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับนี่ไซส์กระถางห้านะครับ อุทยานหลวงนะครับ แต่เป็นหน้าส้มนะครับ เก้าสิบบาทนะครับเอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเหนือดวงนะครับนี่ เหนือดวงนะครับนี่ไซส์กระถางสี่นะครับนี่ ราคากระถางละห้าสิบบาทครับมีทั้งหมดสามกระถางนะครับ เหนือดวงนะครับนี่ กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ห้าสิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่ กระถางที่สามนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับราคาเบาๆครับห้าสิบบาทครับหลักสิบเองครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ด่างเกยใช้นะครับ มีจำนวนอยู่นะครับนี่ขอราคาเบาๆนะครับอันนี้สี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นกระบี่ในร้อยนะครับนี่สวยนะครับกระบี่ในร้อยครับขอสี่สิบบาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับ อันนี้น่าจะเป็นเกสรภูมิลินนะครับ แต่เป็นไม้แผงนะครับหลุดป้ายนะครับนี่สวยนะครับนี่ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับไม้สีเหลืองๆครับไส้แดงๆครับสี่สิบบาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับสี่สิบบาทครับ เอาเดี๋ยวมาทางนี้ต่อเลยครับ ไม้สวยๆไซส์ใหญ่ๆครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ เริ่มจากทางไหนดีครับอ่าเริ่มจาก เป็นศิลาหุ้มทองครับนี่เป็นศิลา มีชื่อนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่ อันนี้เป็นทองนพเก้านะครับนี่สวยนะครับทองนพเก้านะครับเจนเจนสองนะครับนี่ หน้าไม้สวยครับไม่สูงนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ นี่ครับขอราคาเบาๆนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ทองนพเก้านะครับเป็นเจนสองนะครับหน้าไม้สวยนะครับนี่ไซส์กระถางหกไม่สูงนะครับนี่ ไม้กำลังแบบ เลี้ยงเลยครับนี่ไซส์กระถางหกครับอันนี้ขอราคาสองร้อยบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับสองร้อยบาทครับ ทองนพเก้านะครับแหมทองนพเก้าแล้วก็มานี่ครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองเหมือนกันครับนี่ผมผ่าเองนะครับนี่ อันนี้เป็นหน้าไม้แบบประมาณนี้นะครับนี่สวยนะครับนี่ ผ่าจากออปติมัสนะครับ นี่สวยนะครับนี่อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ขอเก้าสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆครับเก้าสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นศิลาจักรพรรดินะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับศิลาจักรพรรดิโตขึ้นสวยมากนะครับศิลาจักรพรรดิครับ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับไซส์กระถางห้านะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น Morning Star นะครับนี่ Morning Star นะครับนี่สวยนะครับเป็นไม้แลเขาอยู่นะครับ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ Morning Star นะครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้จะไม้มีราคานะไม้ผมชอบนะครับ ดารุมะนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ ดารุมะนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่เป็นสีสันมาแบบสวยมากครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับดารุมะครับไซส์กระถางห้านะครับนี่ อันนี้ขอยี่สิบบาทครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยครับดารุมะนะครับไซส์กระถางห้าครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ก็ไม้แลเขาอยู่นะครับนี่สวยๆนะครับอันนี้เป็นทองสินนะครับนี่ไม้เม็ดสีสวยนะครับนี่สีแดงสวยปลายเหลืองครับนี่สวยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆครับไซส์กระถางห้านะครับนี่ ทองสินนะครับนี่อันนี้สองร้อยบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับสองร้อยบาทครับไซส์กระถางห้าครับ อ่าถ้าเกิดชอบไซส์ใหญ่ก็นี่เลยครับทองสินนะครับนี่เม็ดสีสวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคานิดนึงครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับมีสองราคานะครับ ใครชอบไซส์ไหนราคาไหนก็เลือกได้นะครับอันนี้สองร้อยบาทอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าจันเพนนะครับนี่หน้าไม้สวยครับไซส์กระถางหกครับอย่าไม้ใหญ่เลยนะครับนี่ สวยมากเลยครับนี่เจ้าจันเพนนะครับนี่ใครชอบนะครับสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ขอราคาสองร้อยบาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ ไม้ใหญ่แล้วนะครับสองร้อยบาทครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพีชชมพูนะครับนี่ อันนี้อยู่ในไซส์กระถางหกนี่โอ้โหไม้ใหญ่แล้วครับนี่สวยนะครับพีชชมพูนะครับนี่ ล้นกระถางหกแล้วนะครับนี่อันนี้กระถางหกนะครับนี่พีชชมพูนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอ่ามาต่อทีนี้ครับราคาเบาๆนะครับอันนี้ไม้เป็นไม้ที่แบบว่า ไม้ไม่ด่างนะครับนี่ถ้าด่างก็จะมีราคานิดนึงนะครับเป็นบัวกันหานะครับนี่ นี่ครับสวยนะครับบัวกันหานะครับนี่ นี่ครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับนี่ไม้โอ้โห แน่นกอเลยครับเก้าสิบบาทเท่านั้นครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับนี่บัวกันหานะครับนี่ อันนี้ไม่ด่างถ้าด่างก็จะมีราคานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่หน้าสวยนะครับนี่หน้ามินมินนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเบาๆนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น นางรากสดนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่นางรากสดครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับ นางรากสดนะครับนี่นางรากสดเทวีนะครับ อ้าวใครชอบ ใบกลมๆหน่อยนะครับนี่เป็นตับวันเสาร์นะครับอันนี้ขอราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางหกนะครับเก้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ไม้มีหัวแน่นอนครับไม้หลายต้นอยู่นะครับเป็น อสูรนิ้วเพชรนะครับนี่ ไม้ไม้เก่านะครับ ต้องใช้เวลาเลี้ยงครับนี่ไม้เก่าครับเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับอสูรนิ้วเพชรนะครับ อันนี้สองต้นนะครับนี่ไม้มีหัวแน่นอนครับอสูรนิ้วเพชรนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ไม้เก่าๆแล้วครับไม้โตครับ เดี๋ยวแป๊บครับขยับนิดนึง เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นมงคลสยามนะครับแต่ไม่ได้ป้ายนะครับนี่ มงคลสยามนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่นะครับนี่ อันนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับเจ็ดสิบบาทครับมงคลสยามนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ล้นกระถางห้าแบบว่าฟอร์มแน่นๆเลยครับนี่ สวยนะครับนี่ใครชอบไม้ เป็นลูกไม้นะครับนี่ สีสันประมาณนี้นะครับนี่ไม้แน่นๆเลยครับนี่ สองต้นนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับนี่ ลูกไม้นะครับมีป้ายมาเลยครับนี่สวยนะครับแปดสิบบาทครับมีสองกระถางนะครับนี่ ราคากระถางละแปดสิบบาทครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ นี่ครับราคาไม่แพงครับแปดสิบบาทครับราคาเบาๆนะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่เป็นทองสยามเป็นหน้าแผงนะครับนี่ แผงเขียวป้ายเหลืองนะครับสวยนะครับอันนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ อย่างนี้ไม่อันนี้ไม่ได้อัพกระถางครับนี่อยู่ในไซส์กระถางสี่ครับเจ็ดสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเรนูนครนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับเรนูนครนะครับนี่ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่เรนูนครครับป้ายทุกใบนะครับสวยนะครับอันนี้ขอราคา เก้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆเก้าสิบบาทครับเรนูนครนะครับอันนี้เป็นเท้าทองอินนะครับนี่ เท้าทองอินนะครับนี่สวยนะครับนี่ไม้ป้ายนะครับ อันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับเก้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้จะมีหัวนิดนึงนะครับนี่ นี่ครับมีหน่อขึ้นมาแล้วครับอันนี้ขอราคานิดนึงครับอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เท้าทองอินนะครับ มีสองกระถางสองราคานะครับอันนี้เก้าสิบบาทนะครับนี่ อันนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้ไม้จะมีหน่อขึ้นมามีหัวนะครับ ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ามาต่อทางนี้ครับเดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึงเดี๋ยวโดนกันนะครับ อันนี้เป็นด่างเกยชัยนะครับนี่ อันนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับนี่ แต่ยังไม่ได้อัพกระถางครับด่างเกยชัยนะครับนี่ ถ้าไปไล่แดดนี่จะสวยมากครับด่างเกยชัยนะครับ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยครับ แปดสิบบาทครับ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่ นี่ครับสวยนะครับมณีจันทร์นะครับนี่กัดสีสวยนะครับนี่ต่างชาติชอบนะครับนี่ใครสนใจนะครับนี่ ทักเข้ามาได้นะครับนี่มณีจันทร์นะครับ อันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับแต่ล้นกระถางห้านะครับ กระหนกมนตานะครับนี่ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับไม้ไม้ใหญ่ๆเลยครับแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับ อันนี้มีสองต้นนะครับนี่ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับเบญจรงค์น้ำทองนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นปีกมัจจุราชนะครับนี่ ไม้สวยนะครับไม้ใบหอกนะครับ แต่มีหน่อเต็มเลยครับนี่ ดูได้นะครับ ปีกมัจจุราชนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกนะครับด่างนะครับสวยนะครับ อันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นไม้เก่าๆไม้บ้านเรานะครับนี่ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ นี่อยู่นอกตู้นะครับ เป็น กวนอิมนะครับนี่ นี่ครับขอราคากระถางห้านะครับ อยู่ในกระถางห้านะครับ ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับเจ็ดสิบบาทครับ กระถางที่สองนะครับนี่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับ มีทั้งหมดสามกระถางครับเจ็ดสิบบาทครับนี่ ราคาไม่แพงครับ ราคากระถางละเจ็ดสิบบาท มีทั้งหมดสามกระถางนะครับกวนอิมนะครับ ไม้เก่าๆไม้บ้านเรานะครับสวยๆครับ ราคาก็เบาๆครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้แค่นี้นะครับ สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ก็ศูนย์ แปด สี่ครับเก้า เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปดนะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับยังไงสนใจทักเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ถ้าพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ